คอร์สเรียนสักคิ้วออนไลน์ของแพทเหมาะกับใคร หลายคนยังไม่รู้นะคะว่าตอนนี้แพทมีคอร์สสอนสักคิ้วสักปากออนไลน์ ซึ่งต้องบอกว่าราคาน่ารักมากๆ แล้วเนื้อหาข้างในเนี่ยคุ้มมากเลยค่ะ คือที่ร้านเราจะรับสอนนักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานเลยไม่เป็นเลยเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องของงานสักเรียกได้ว่าเริ่มจากศูนย์เลยค่ะแพทจึงเข้าใจแล้วก็ถนัดในเรื่องของการถ่ายทอดให้กับคนที่ไม่รู้เรื่องสักคิ้วเลยเนี่ยให้เขาเข้าใจเรื่องของการสักคิ้วมากขึ้น คอร์สเรียนออนไลน์ของแพทนี้ก็เลยเหมาะกับคนที่ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ หรือว่าคนที่เคยเรียนสักคิ้วมาแล้ว แต่ยังไม่เข้าใจเรื่องของทฤษฎี หรือเรื่องของการทำ marketing ก็สามารถเลือกเรียนคอร์สเรียนนี้ได้ และกลุ่มที่อยากจะเข้ามาสู่ธุรกิจการสักคิ้วสักปากเนี่ยก็เริ่มต้นเรียนจากออนไลน์ก่อนก็ได้นะคะ เพราะโดยปกติการลงทุนเรียนสักคิ้วเนี่ยอยู่ที่ราคาหลักหมื่นขึ้นไปนะคะ แถมยังต้องหาเวลามาเรียนหน้าร้าน หลายคนก็อาจจะไม่พร้อม ซึ่งในนี้เนี่ยมีเนื้อหาครอบคลุมตั้งแต่ทฤษฎี ปฏิบัติ แนะนำอุปกรณ์ โหงวเฮ้ง แล้วก็เจาะลึกในเรื่องของทฤษฎีสี บวกกับการสักคนจริงให้ดู แล้วก็มีการบ้านให้ไปฝึกทำด้วยค่ะ เรียกได้ว่าคอร์สนี้คิดมาแล้วสำหรับคนที่มือใหม่ไม่เป็นเลย สอนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ จนไปถึงในเรื่องของขั้นตอนการปฏิบัติ เป็นเสมือนการได้ทดลองเรียนอาชีพสักคิ้วในราคาหลักพัน ก่อนที่จะไปลงทุนเงินหลักหมื่น ชอบหรือไม่จะไปต่อกับสายอาชีพนี้หรือเปล่า หลังเรียนจบได้คำตอบแน่นอนค่ะ